สวัสดีครับหมอชลิตนะครับจากโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับ แล้วก็มาสู่ในคลิปวิดีโอให้ความรู้ในตอนที่ 4 แล้วนะครับในตอนที่4เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ว่าวิธีการแนวทางแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นหรือว่าการที่จะดูแลรูปร่างสัดส่วนของร่างกายเรานะครับในคนที่ก่อนเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานไปแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ แนวทางแก้ไขอันนี้ได้นะครับนะแนวทางแก้ไขนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าท่านใดที่ทานยาเบาหวานหรือทานยาลดไขมันอยู่นะครับขอให้ไปปรึกษาคุณหมอที่ท่านรักษาอยู่นะครับอย่าหยุดยาเองนะครับในวิธีต่างๆเนี่ยมีทั้งหมด5วิธีครับที่จะแนะนำให้เราได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองเอาไปปรับเปลี่ยนวิธีการกินไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตในการทานอาหารนะครับเพื่อว่าเราจะได้ลดแก้ไขความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อตอนที่3จำได้ไหมครับที่หมอได้พูดถึงเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินภาวะดื้ออินซูลินนะครับเป็นภาวะที่เป็นต้นเหตุของโรคต่างๆเลยครับไม่ว่าตัวร่างกายแล้วจะมีน้ำหนักเกินนะครับน้ำความดันขึ้นไขมันขึ้นนะครับยูริกขึ้นไตรกลีเซอไรด์ขึ้นต่างๆเหล่านี้หรือเป็นภาวะก่อนเป็นเบาหวานหรือเป็นเบาหวานเนี่ยภาวะอินซูลินดื้ออินซูลินเนี่ยเป็นต้นเหตุสำคัญเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับเราก็จะมาโฟกัสกันที่เรื่องของแนวทางแก้ไขภาวะดื้ออินซูลินครับแนวทางแก้ไขที่จะอธิบายให้ฟังเนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณ5วิธีนะครับอาจจะมีมากกว่านี้ครับแต่ว่ารวบรวมมาให้เข้าใจง่ายครับแล้วก็ไม่ได้อิงตัวเลขมากนักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในงานวิจัยต่างๆซึ่งมีเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นที่น่าเชื่อถือครับอย่างเช่นของอเมริกาก็มีมากมายเลยนะครับแต่ว่าที่จะไม่อธิบายให้ฟังเนี่ยเป็นการนำมาสรุปว่าเขามีงานวิจัยที่ได้ผลที่เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าวิธีนี้ได้ผลนะครับนะเรามาดูกันนะครับว่า5วิธีนี้นะครับที่จะลดภาวะดื้ออินซูลินนะครับหมอจะเรียงจากวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับได้ผลดีที่สุดมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับอันดับที่1ครับอันดับที่1นะครับก็คือจำได้ไหมครับตอนที่1นะครับการสร้างไขมันเนี่ยในเซลล์ตับเราเนี่ยหรือร่างกายของเรานะครับมาจากอาหารกลุ่มไหนครับกลุ่มแป้งแล้วก็น้ำตาลเท่านั้นเพราะฉะนั้นในวิธีที่1นะครับก็ง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วก็คือ1อาหารที่มีกลุ่มของแป้งต่ำครับจริงๆแล้วหมอจะบอกว่าเป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตต่ำนะครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะรวมถึงอาหารกลุ่มแป้งครับน้ำตาลแล้วก็แอลกอฮอล์ไม่รวมใยอาหารนะครับใยอาหารเนี่ยเราควรจะบริโภคครับตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนดนะครับแต่ถ้าเกิดเรากินอาหารที่มีผักทุกวันอยู่แล้วเนี่ยเกินอยู่แล้วครับนะเพียงพออยู่แล้วนะครับกลุ่มที่ควรจะต้องระมัดระวังก็คือกลุ่มแป้งครับน้ำตาลแล้วก็แอลกอฮอล์ครับในส่วน3กลุ่มนี้เนี่ยถ้าคุณบริโภคให้มันลดลงไปเรื่อยๆนะครับให้มันต่ำที่สุดถ้าคุณจะทำได้เนี่ยก็จะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินนะครับมันลดลงเหตุผลเพราะว่าตับอ่อนถูกกระตุ้นโดยน้ำแป้งกับน้ำตาลน้อยลงก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินลดลงมันตรงไปตรงมาที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ได้ผลดีที่สุดด้วยนะครับนะวิธีที่2ครับจำได้ไหมครับตอนที่2ครับเราบอกว่าไขมันซึ่งอยู่ในเซลล์ตับรวมทั้งตอนที่1กลูโคสเนี่ยในตับเนี่ยสามารถนำมาเป็นสร้างมาเป็น พลังงานสำรองที่เรียกว่าไกลโคเจนได้ พลังงาน 2 ส่วนเนี่ยครับคือพลังงานสำรองครับช่วงเวลาที่เขาจะเอามาใช้นะครับช่วงไหนครับคือช่วงเวลาที่เราไม่กินครับคือช่วง fast เช่นเวลาเราตอนที่เรานอนเนี่ยครับระดับของน้ำตาลกลูโคสจะลดลงเรื่อยๆนะครับแต่ร่างกายเราสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่โดยการที่เอากลูโคสนะครับสลายมาจากไกลโคเจนในตับครับก็ออกมาให้ระดับน้ำตาลในกลูโคสในเลือดเนี่ยปกติ เพราะว่าในเวลาคุณนอนก็จริงนะครับแต่สมองคุณก็ยังต้องใช้กลูโคสนะครับเซลล์ต่างๆก็จะต้องใช้กลูโคสนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายจำเป็นต้องรักษาระดับกลูโคสให้เหมาะสมให้ปกติ อีกอันนึงตอนที่คุณออกกำลังกายหนักๆนะครับหรือจะไม่หนักก็ได้นะครับนะไกลโคเจนที่อยู่ในกล้ามเนื้อก็สามารถที่จะถูกนำมาใช้ในการเป็นแหล่งพลังงานของนับกล้ามเนื้อได้นะครับนอกจากนี้ครับเซลล์ไขมันเองครับหรือว่าไขมันในใต้ผิวหนังของเราครับหรือไขมันในตับก็ตามนะครับสามารถถูกนำมาสลายออกมาได้ครับในตอนที่ 3 ถ้าจำได้เนี่ยหมอบอกว่าถ้ามีอิทธิพลของอินซูลินสูงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไขมันในตับเอง หรือว่าไขมันจากเซลล์ไขมันใต้ผิวหนังก็ตามเนี่ยจะไม่ถูกเอานำมาใช้ เพราะฉะนั้นจากความรู้เนี่ยครับถ้าอินซูลินลดอิทธิพลลงลดระดับลงนะครับเราก็จะเปิดโอกาสให้ไขมันที่อยู่ที่ใต้ผิวหนังนะร่างกายดึงออกมาใช้ได้ ใน1วันเนี่ยครับเราจะมีช่วงที่เราหลั่งอินซูลินออกมาน้อยครับหรือไม่หลั่งเลยครับก็คือช่วงที่เราไม่กินครับช่วงที่เราไม่กินเนี่ยก็อาจจะช่วงหรือได้รวมถึงช่วงที่เรานอนหลับด้วยนะครับ จากความรู้เนี่ยครับก็เลยเป็นที่มาของการที่จะเรามาปรับเปลี่ยน จัดระเบียบในการกินของเราเนี่ยโดยที่เราเนี่ยก็จะจัดเวลาที่กินกับไม่กินภายใน 1 วันนะครับเราเรียกการจัดระเบียบนี้ว่าการอดอาหารเป็นช่วงๆนะครับนะบางคนอาจจะเรียกว่าการกินเป็นช่วงๆอันนี้แล้วแต่ความเข้าใจนะครับในภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า intermittent fasting นะครับหรือว่า IF ซึ่งคนวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นนะครับก็จะฮิตกันนะครับนะบางคนก็รู้แต่ว่า IF คืออะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าอดอาหารอะไรเงี้ยมันย่อมาจาก intermittent fasting นะครับคุณสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลจาก Google ได้นะครับนะมีมากมายนะครับมีหลากหลายวิธีครับที่หมอว่าน่าจะใช้ง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับก็คือการทำ IF โดยที่เป็น time restricted คือหมายความว่าเอาเวลาเข้ามากำหนดภายใน 24 ชั่วโมงของวันครับอย่างเช่น 1 วันเนี่ยเรามี 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็กำหนดเลยครับว่าช่วงเวลานี้เรากิน ช่วงเวลานี้เราไม่กิน ก็จะมีตัวเลขอย่างนี้ครับก็คือ 12 ทับ 12 ก็คือ 12 ชั่วโมงกิน 12 ชั่วโมงไม่กิน บางคนก็จะเริ่มเป็นต่อไปก็จะเป็น 16 ทับ 8 ก็คือไม่กิน 16 ชั่วโมง แล้วก็มีโอกาสเวลากิน 8 ชั่วโมง หรือบางคนทำถึง 18/6 ก็คือช่วงเวลาที่ไม่กิน18 ชั่วโมง แล้วก็ทานหรือว่ากิน 6 ชั่วโมงครับก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกหรือว่าจุดประสงค์ของแต่ละคนนะครับช่วงเวลาที่เราไม่กินเนี่ยครับก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะปลอดอิทธิพลของอินซูลินบ้างนะครับแม้ว่าคุณจะไม่กินนะครับคุณเจาะเลือดดูอินซูลินก็ยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่ามีในระดับที่ต่ำอย่างก็ตามครับคนที่มีภาวะอินซูลินสูง มีภาวะอินซูลินแล้วเนี่ยระดับของอินซูลินเนี่ยมันจะสูงสะสมครับแม้ว่าคุณอย่างเช่นคนที่อ้วนหรือว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยครับอดอาหารมาแล้วต้อง10 ชั่วโมงมาเจาะก็ยังสูงนะครับเหตุผลเพราะว่าเขายังคงมีระดับของอินซูลินที่มันสะสมมานานเลยนะครับภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันสะสมเป็นปีๆครับนะดูได้จากไหนก็ดูจากรูปร่างของแต่ละคนนะครับนะดูได้จากภาวะของโรคที่เขาเป็น เมื่อคุณกำหนดเวลาคุณว่าช่วงเวลาที่คุณกินหรือไม่กินแล้วได้แล้วเนี่ยช่วงเวลาที่คุณไม่กินเนี่ยคุณก็จะปลอดอิทธิพลของอินซูลินก็จะเปิดโอกาสให้ไขมันในร่างกายเราครับถูกดึงออกมาใช้เป็นแหล่งพลังงานตามที่หมอเล่าให้ฟังแล้วว่าร่างกายเรามี2ทางเลือกครับก็คือไม่เป็นเลือกพลังงานมาจากแป้งหรือว่าน้ำตาลก็มาจากไขมันฉะนั้นเราอยากจะเปลี่ยนให้ร่างกายเราดึงไขมันมาใช้บ้างครับเราต้องรู้วิธีครับก็คือวิธีการที่จะช่วงอดอาหารเรานี่เองครับที่เราจะได้เปิดโอกาสให้ร่างกายเราดึงไขมันมาใช้คราวนี้มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับว่าตัวเลข 12 ทับ 12 16 ทับ 8 18 ทับ 6เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสมมุติว่าเราจะทำ time restrict เป็น 12 ทับ 12เนี่ยครับก็คือคุณตื่น6โมงเช้ามาเนี่ยคุณก็เริ่มทานจะทานอะไรก็แล้วแต่ครับที่มีแคลอรี่นะครับนะตอนเช้าทานเที่ยงทานแล้วก็มื้อสุดท้ายของคุณคือ6โมงเย็น 12 ทับ 12เนี่ยคือการที่คุณไม่กินมื้อดึกกินอาหารปกติ3มื้อต่อวันซึ่งคนส่วนใหญ่เราก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณกินมื้อดึกด้วยเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้ทำ12 ทับ 12นะครับก็หลีกเลี่ยงการกินมื้อดึกแค่12 ทับ 12เนี่ยสุขภาพคุณก็อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วนะครับอย่างก็ตามถ้าคุณอยากจะแก้ไขภาวะดื้ออินซูลินนะครับ12 12เนี่ยอาจจะไม่พอครับอาจจะต้องเพิ่มอีกสัก4ชั่วโมงเป็น16/8ครับยกตัวอย่างนะครับคุณตื่นนอน6โมงเช้าครับคุณจะเริ่มอาหารมื้อแรกของคุณของวันเนี่ยก็คือ10โมงเช้าครับแล้วก็คุณมีเวลา8ชั่วโมงครับที่จะทานอาหารคุณก็แบ่งเวลาเอานะครับว่า10โมงทานแล้วก็บ่าย2แล้วก็มื้อสุดท้ายของคุณคือ6โมงเย็นครับคุณสามารถปรับเวลาคุณได้นะครับตาม activity หรือไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับนะเพราะฉะนั้น16ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้ร่างกายคนเราเนี่ยสามารถที่จะเปิดโอกาสให้ไขมันใต้ผิวหนังเราดึงออกมาใช้ได้นะครับนะพลังงานตัวนี้ จะเปิดโอกาสมาใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับระดับของสุขภาพของแต่ละคน ถ้าคนที่อ้วนมากๆกินแป้งกินน้ำตาลมามากแล้วอยู่ดีก็จะมาลดโดยการอดอาหารแบบนี้การที่เขาจะดึงไขมันมาใช้เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้เลือกใช้พลังงานจากแป้งหรือไขมันเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับคุณกินอะไร เพราะฉะนั้นถ้าทั้งชีวิตคุณเนี่ยกินแต่แป้งกับน้ำตาลมาตลอดเลยเนี่ยร่างกายจะไม่ได้เรียนรู้ในการดึงไขมันมาใช้ครับขอให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มนะครับนะหรือขอให้ศึกษาให้ดีก่อนนะครับนะมีข้อสังเกตนิดนึงครับคนที่สามารถทำได้ถึง 18 ชั่วโมง ก็คืออดอาหารถึง 18 ชั่วโมงต่อวันได้แล้วเนี่ยนอกจากคุณจะลดภาวะดื้ออินซูลินแล้วเนี่ยจากงานวิจัยของนักชีววิทยาชาวญี่ปุ่นนะครับค้นพบว่า ใน 18 ชั่วโมงที่คุณอดอาหารเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในภูมิต้านทานโรคเนี่ยเขาจะมีเวลาว่างที่จะคอยสอดส่องเซลล์ในร่างกายของเราว่าเซลล์ไหนมันจะเริ่มชำรุดหรือว่าแก่หรือว่าจะกลายเป็นมะเร็งครับก็จะไปกินเซลล์เหล่านี้ครับแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ให้ครับงานวิจัยนี้ได้รางวัล Nobel Prize ด้วยนะครับก็คือเขาพบว่าการที่เซลล์สามารถไปกินเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยกินเซลล์เก่าเนี่ยแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ให้เนี่ยเป็นการป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำได้ถึง 18/6 เนี่ยคุณจะได้โบนัสก็คือคุณจะปลอดจากมะเร็งได้นะครับนะไม่ 100% นะครับแต่ว่าคุณมีแนวโน้มที่จะห่างไกลจากมะเร็งได้ครับวิธีที่3ครับการออกกำลังกายครับอันนี้เนี่ยไงคุณก็ต้องทำอยู่แล้วเนาะเพื่อจะให้ร่างกายคุณเนี่ยแข็งแรงนะครับแต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยจำได้ไหมครับที่ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อครับจะถูกใช้ตอนที่คุณออกกำลังกายเพราะฉะนั้นการที่ไกลโคเจนที่อยู่ในกล้ามเนื้อถูกคุณมาใช้ครับร่างกายพอออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับช่วงที่คุณทานนะครับร่างกายก็ต้องเติมกลูโคสให้เป็นไกลโคเจนเติมไปที่กล้ามเนื้อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการเพิ่มการใช้พลังงานกลูโคสได้อย่างมีประสิทธิภาพก็เป็นการทำให้ลดภาวะดื้ออินซูลินได้วิธีที่4ครับสารอาหารบางอย่างก็ช่วยเสริมเพิ่มภาวะการที่จะใช้กลูโคสได้ดีหรือว่าลดภาวะอินซูลินลงนะครับก็คือการใช้กลูโคสได้ดีขึ้นนะครับนะมีสารอาหารมากมายนะครับนะที่มีงานวิจัยที่บอกว่าช่วยได้ครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวเอยคาเฟอีนอบเชยอะไรพวกนี้นะครับนะเอาวันนี้ก็คุณไปศึกษาเอานะครับนะแต่มีอยู่สารอาหารหนึ่งที่พบในอาหารในครัวเราทั่วไปเนี่ยครับนะคือน้ำส้มสายชูครับน้ำส้มสายชูเนี่ยในฝรั่งเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเอาแอปเปิลมาทำเป็นน้ำส้มสายชูเขาก็เลยเรียกว่า apple cider vinegar ซึ่งงานวิจัยเนี่ยเขาทำของฝั่ง ของต่างประเทศนะครับเพราะว่าสามารถลดภาวะดื้ออินซูลินได้ถึง 30% เพราะฉะนั้นน้ำส้มสายชูนะครับธรรมดานี่แหละครับนะขอให้มีติดบ้านไว้นะครับนะคนไทยก็จะกินน้ำส้มสายชูกันโดยแบบว่าไม่ต้องกินเปล่าๆนะครับไม่ต้องผสมน้ำเพราะมันเปรี้ยวนะหมอแนะนำวิธีการกินก็คือให้กินในชีวิตประจำวันครับเช่นเวลาคุณกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินเกาเหลาก็ได้ครับคุณก็ใส่น้ำพริกดองเอาหรืออาหารอะไรก็ตามที่ถ้าอยากต้องการให้มีรสเปรี้ยวหน่อยๆครับ ไม่มะนาวก็น้ำส้มสายชูครับก็ช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินคุณได้แล้วนะครับนะไม่ต้องกินเยอะนะครับนะกินวันหนึ่งก็ประมาณ 1-2 ช้อนชาเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับมากกว่านี้อาจจะไม่ได้ผลมากกว่านี้ก็เท่าไหร่นะครับนะและสุดท้ายครับถ้าคุณเป็นโรคแล้วเนี่ยมีโรคเบาหวานไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ยาครับการใช้ยาก็เป็นการช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการรับกลูโคสเข้ามาได้นะครับนะยาของที่คุณหมอเขาสั่งจ่ายให้คุณอย่างเช่นเวลาคุณเป็นเบาหวานไปแล้วเนี่ยคุณหมอสั่งจ่ายยาเบาหวานให้คุณเนี่ยคุณต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่ายาเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินได้มากนักแต่ช่วยในแง่ของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นครับเหตุผลเพราะอะไรครับถ้าย้อนกลับไปที่ ตอนที่1นะครับตับอ่อนมีหน้าที่หลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาเมื่อมีน้ำตาลกลูโคสอยู่ในกระแสเลือดใช่ไหมครับคราวนี้พอเกิดปัญหาภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยน้ำตาลกลูโคสในเลือดเนี่ยท้นมากเกินไปในขณะเดียวกันตับอ่อนเองก็หลั่งฮอร์โมนจนกระทั่งไม่สามารถหลั่งมาอีกได้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับในวิธีที่5เนี่ยคุณหมอก็จะสั่งจ่ายยาให้คุณครับยาเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับเปรียบเทียบง่ายๆนะครับถ้าตับอ่อนเนี่ยคือม้าแข่งของเรานะครับแล้วคุณเป็นจ็อกกี้ที่กำลังขี่ม้าตัวนี้อยู่ถ้าคุณอยากจะให้ม้าตัวนี้วิ่งเร็วๆครับคุณต้องใช้แส้เคี่ยนมันนะครับยาตัวนี้ยาที่คุณหมอให้นะครับมันก็คือแส้ครับที่คุณกำลังจะเคี่ยนม้าตัวนี้ก็คือตับอ่อนเพราะว่าถ้าเราใช้ยากระตุ้นตับอ่อนเนี่ยหลั่งฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันจะหลั่งได้มากกว่านี้อีกครับจากที่มันถูกกระตุ้นได้แค่กลูโคสธรรมดาเห็นไหมครับว่าการใช้ยาเนี่ยก็มีข้อดีครับควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีทีเดียวจากน้ำตาล 200-300 อาจจะลงมาเหลือปกติแต่ถ้าคุณไปย้อนกลับไปดูตอนที่1กับตอนที่2เนี่ยคุณจะพบว่ายาไม่ได้ช่วยในแก้ไขในระยะยาวครับอาจจะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยแย่ลงไปอีกครับถ้าคนที่ใช้วิธีที่5นะครับโดยที่ไม่สนใจการควบคุมอาหารเลยนะครับการออกกำลังกายเนี่ยเราพบว่าไม่เกิน5ปีครับยาอาจจะเริ่มไม่ได้ผลครับสุดท้ายคุณก็ต้องใช้วิธีการฉีดอินซูลินนะครับเพราะว่าไม่มีตับอ่อนเนี่ยมันหมดแรงไปแล้วครับเหมือนม้าแข่งครับหมดแรงไปแล้วยาก็ไม่ได้ผลนะกระตุ้นไงก็มันก็ไม่ตอบสนองครับนะทั้งหมด5วิธีเนี่ยครับก็เป็นวิธีที่จะลดภาวะดื้ออินซูลินครับหมอแนะนำ4วิธีครับอย่าไปถึงวิธีที่5เลยนะครับถ้าวิธีที่5เนี่ยอาจจะทำให้คุณจะต้องพึ่งพายาไปตลอดชีวิตได้นะครับโดยที่ถ้าคุณไม่สนใจวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับนะในวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ